ผมกับภรรยาเนี่ยอยากให้ใครตายก่อนแล้วก็บอกว่าอยากให้เมียตายก่อน
ทำไมอ่ะ
จะได้หาใหม่เราเล่น
เพราะว่ารู้สึกคนอยู่ทรมานกว่าเหรอ
ถูก
มึงอาจจะได้แฟน เขาจะเห็นพักอะไร
พัก
พัก
กูไม่เอาความรักแล้ว
ไม่เอาอีกแล้ว
กูไม่เอาความรักแล้ว
ฉันพอทีกับความรัก
กูไม่เอาความรักแล้ว
เฮ้ยคุยเรื่องนี้ดีกว่า
เราชอบไหมคะเป็นนักร้อง
พี่ชอบ
เพราะพี่เขาเคยประกวด
ใช่ประกวด AF มาก่อนรุ่นเดียวกับพี่ว่าน
F2 เออใช่ใช่
ใช่ไหม
แม่หนูโหวตให้พี่ตลอดเลย
กูตกรอบ เหมือนหน้าเป็นแผล
อ๋อที่โดนชก
ถ่ายแล้วเขาส่งไลน์มาให้พี่แล้วพี่ก็ตกใจเป็นไรรีบโทร ตาไหลเลย มันก็วนเป็นหลุมเนี้ยเขาก็จะแสดงความโกรธเกรี้ยวใส่พี่แล้วพี่ก็จะแบบไม่พูดอะไรเราก็ทะเลาะกันว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลยแต่จริงหน้าแม่งออกหน้าแม่งเซ็ง
อะไรอย่างนี้
เข้าใจ
มันเลยทะเลาะกันตลอดสุดท้ายแล้วอ่ะหมอเขาบอกว่ามีวิธีแก้ลูปเนี้ยลูปนรกสองอย่างคือหนึ่งคือระเบิดลูปนี้ทิ้งด้วยการเลิก
ค่ะ ค่ะ
นี่คือรายการคำต้องห้าม และจงวัด skill เพราะว่าค่อนข้างเก่งในเรื่องของเกมต่างๆเอาจริงๆวันนี้มาไง
ขับรถมา
แล้วมาทำอะไร
ถ่ายรายการหิวข้าวแล้วอ่ะไปทำอะไรกันดีหลังจากนี้
ถ่าย
อุ้ยแต่ถ่ายมันไม่ได้อ่ะมัน
มันก็ต้องมีอีกคนหนึ่งเข้ามาด้วยพี่
พี่อะไร
อะไร
พี่เจฟซาเตอร์ ชอบอย่ามาฝนเทลงมาเทลงมา
พี่เหว่ง
อ่ะพี่เวง
หยุดครับ
กับใคร
อันนี้คือคำต้องห้ามของปลอม
แล้วคำต้องห้ามของจริงต้องยังไงคะ
แล้วต้องเป็นไงคะ
คำต้องห้ามของจริงไม่ได้กระดาษครับแล้วก็มีขายอยู่ที่ B2S แล้วก็ช่องทางออนไลน์ทั่วไปอันนี้ของปลอมนะครับแต่ว่าทำเล่นเองได้
พี่เขาชื่ออะไรนะ
พี่เขาชื่อสุดหล่อ
ไม่ใช่สุดหล่ออีกคนสุดหล่อจะเป็นน้องอีกคนในช่องบางละมาดที่เขาเรียกสุดหล่อ
อ๋อ
แต่ว่าพี่เจอช่วงนี้ติดหล่อป่ะคะ
ความหล่อมันติดนะฮะใช่
จริงนะ
จริงไหมจริงไหม
จริงจริงจริง
พวกเราก็ความสวยมาติดนะ
ความสวยมาติด
ไม่นะคะความน่ารัก
ไม่เหรอ อ๋อความน่ารักมาติด
โชว์ศักยภาพซิว่าจะให้หลอกเขาพูดได้เอามายังไง
อ๋อนี่ยังไม่พูดเลยฮะ
เขายังไม่พูดเลย
พี่ถามง่ายๆนะระหว่างกินข้าวตอนเช้ากับกินข้าวกลางวันชอบกินข้าวตอนไหน
ตอนเย็น
ทำไมอ่ะ
อร่อยดี
กินอะไรอร่อย
อะไรก็ได้ค่ะ
เล่นเก่งมิ้นครับ
ค่ะ
รู้จักพี่เตอร์ครั้งแรกที่ไหนครับ
รู้จักใน YouTube ค่ะ
ช่องไหนครับ
ทุกช่องอ่ะ
อันนั้นมีแต่พี่เหว่งครับ
พี่แหว่งหนูดู Monster Family
Little Monster
<laughs> คล้ายๆกันแหละ
พอยังไม่รู้เลยอ่ะ
อันนี้กินเหล้ามาป่ะฮะ
พอยังไม่รู้จริง
ตอบซิอันนี้กินเหล้ามาป่ะฮะ
เขารู้แล้วคำว่าอะไร
เพราะอะไร
กิน
อันนี้
อุ้ย
ถูกต้องครับ
แล้วของมึงอ่ะ
ของมึงอ่ะเอ้ยไม่ใช่ของน้องอ่ะ
เอางี้นะคืออะไรอ่ะ
ทายติ
เป็นคนปะ
พูดมา
ใครพี่เติร์ดเหรอ
เออ
อุ้ย
รู้อยู่แล้วนี่เขาเล่นกันมาสักพักแล้วเขารู้อยู่แล้วพี่ไม่ได้ดูตั้งแต่แรก
ใช่ ไม่รู้ ไอ้มิ้นท์น่ะรู้แต่มันทำเป็นไม่รู้
อ๋อ ไม่จริงอย่ามารายการนี้เลียวมาก
โอ้ทำเป็นแบว
ยากอุ้ยตายตายแล้ว
ใช่ เดี๋ยวชวนไปสนามจริง
จริงปะเนี่ย
โหหนูว่าหนูแพ้อะหนูแพ้แน่นอน
เอ้าชัวร์อยู่แล้วจะชนะพี่หรือไง
พี่เล่นเก่งมาก
เก่งมากครับระดับหนึ่งครับพี่เล่นมาเป็น100 EP แล้ว
ถ้าไม่100 EP เราไม่เก่งเราไม่รู้จะยังไงแล้วนะ
ใช่ครับ ถ้าไปรายการพี่นี่กินได้ตลอดเลยนะน้ำลำไยอ่ะ
หนูขอไปได้ปะ
ได้กินได้ตลอดเลย
แต่หนูโง่หนูไปได้ปะ
ไม่มีใครโง่ใครฉลาดทั้งนั้นแหละมันเราไปเล่นเกมเฉยๆต้องฉลาดด้วยเหรอ
ไปขายสวยมึงอาจจะได้แฟน เขาจะเห็นทักอะไร
พัก
ผัก
กูไม่เอาความรักแล้ว
ไม่เอาอีกแล้
กูไม่เอาความรักแล้ว
ว ฉันพอทีกับความรัก
กูไม่เอาความรักแล้ว
เฮ้ยคุยเรื่องนี้ดีกว่า
คือรู้มาว่าพี่เนี่ยได้แฟนจากในแอป
ครับ พูดไปเลย Tinder
Tinder คือแอปสีอะไรอะ
แอปสีแดงที่เป็นลูกไฟเคยเล่นไหม
ปัดไม่เคยค่ะ
เคยเล่นไหม
ไม่เคยค่ะ
ไม่มีใครเคยเล่นเหรอโคตรแปลกเลย
แล้วพี่เจอกับเขาที่นั่นคือพี่ปัดแล้วก็แมทช์กันอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ครับความจริงอ่ะพี่ปัดเพื่อพี่ไป research
หาอะไร
หาเมียไม่ใช่ research แบบว่าเราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Tinder
อ๋ออันนี้ทำเพื่อคอนเทนต์ล้วนๆถาม
อันนี้จริงๆเหรอ
จริงๆพูดจริงเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยปัดขวาแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
จริง อ่า
แล้ววันนี้มันก็ไป match
แมทมากี่คนแล้วคะ
มาก็มีระดับหนึ่ง
อ่า
หรอ
match แล้วก็พูดคุยกันใน Tinder สักพักหนึ่งแล้วก็ออกมาจาก
อ่า
Tinder เข้าไปใน LINE แล้วก็ลบแอป
อ่า
Tinder ไปพร้อมกันครับ
เอ้ย
ไปเล่นสิดีนะ ความ
พอ
รักออนไลน์นะครับเอาแยะ
พัก
ความรักออนไลน์ดีกว่าความรักที่ไปเจอในผับในบาร์นะ
อ่า
หรอ
ใช่ดิก็เรา research เขาเนี่ยได้ใช่ป่ะเขาหาข้อมูลเรารู้ว่าเขาเรียนที่ไหนเขา
แต่
ขอมือถือหน่อยค่ะ
ทำงานอะไรโหลดเลยเดี๋ยวพี่ช่วยสไลด์
โหลดเลยโหลดเลย ซ้ายคืออะไรไม่เอา
ซ้ายคือไม่เอา
ขวาเอา
ขวาคือเอาแล้วเขาต้องเอาเหมือนเรามันถึงจะ match
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง ต้องโกไหม
ถ้าโกมันปักไปต่างประเทศได้เพื่อนบอก
มึงรู้เยอะนะไหนมึงบอกไม่เล่นไงคะ
เขาบอกไม่เคยใช้
รุ่นน้องกูใช้
เปิดดูเลยไหมว่าใช้ไหม
ได้ไม่มี
ถ้าเกิดเห็นก็คือตัวปลอมค่ะ
เกิดมาไม่เคยโหลด DM ผู้ชายก็ไม่ตอบ
อ๋อแล้วคนทักเยอะไหมดีม คนทักเยอะไหม
พี่เคยบอกว่าพี่ ใครตายก่อนนะ
นี่มึงโอเคปะเนี่ยน้ำ
โอเค
โอเคป่ะเอา
ลำไย
ใคร
น้ำลำไยมาเพิ่มหน่อยครับน้องไม่ไหวแล้วฮะ
ใครตายก่อน ใครตายก่อนนะ
ใครตายก่อนนะแปลว่าอะไรวะเนี่ยพี่ถามอะไรอ่ะใครตายก่อนนะ
ไม่ใช่ มันมีประเด็นที่พี่
ระหว่างฉันกับเธอเนี่ยเหรอใครตายก่อนนะฉันไม่ยอมแน่ๆ
เกม
เตอร์เขาเคยไปทอล์กว่าถ้าให้เลือกว่าถ้าระหว่างถ้าเขาอ่ะจะต้องตายก่อนหรือแฟนเขาตายก่อนอ่ะ
แฟน กับตัวเอง
อุ้ยโทษเหยียบตีนครับโทษครับ
เขาอยาก เขาอยากให้ใครแบบไปก่อน
ตอนนี้ยังเป็นความคิดแบบนั้นอยู่ไหมคะ
พี่เคยไปทอล์กที่ไหนนะ
อ่ะ
ผมอะเคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าระหว่างผมกับภรรยาเนี่ยอยากให้ใครตายก่อน
ค่ะใช่
อือหือ
แล้วก็บอกว่าอยากให้เมียตายก่อน
อืม
แล้วตอนนี้ความคิดนั้นยังเป็นอย่างนั้นอยู่ไหม
อืม
ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
คะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
จะได้หาใหม่เราเล่น
เพราะว่ารู้สึกคนอยู่ทรมานกว่าเหรอ
ถูกภรรยาถ้าเกิดว่าไม่มีเราเขาน่าจะ แตกชิบหายเลย <laughs> แม่แล้วกูพูดดิฟด้วยนะ
พูดเรื่องแบบซีเรียสเรื่องดีนะเราเดิน
เดินเป็นปูเลย เรากลัวภรรยาต้องอยู่คนเดียว
อืม
แล้วเขาน่าจะหนักหน่วงอะไรเงี้ย
ก็เลยให้เขาตายก่อนดีกว่า
ใช่ครับแต่ไม่ได้ตายเร็วๆนี้
อ๋อเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ก็คืออยากให้อยู่นานๆ
อ่าแล้ว
แล้วถ้าเกิดแก่ๆแล้วแก่มากๆแล้วอ่ะเราอยากให้เขาไปก่อน
อ่า อ่าฮะ
สบายก่อนไม่ต้องมาคิดอะไร
อ่
ใช่
เนาะคนที่อยู่มันก็ทุกข์ก็แล้วแต่มุมมองคนนะคะ
า
ใช่
ความพีคคือเพิ่งเจอพี่เติ้ดวันนี้นะคะแต่เหมือนรู้จักกันประมาณ10
ครับ
พี่ friendly มาก
ปี
ครับ
พี่แบบว่าดูคุยได้แบบทุกเรื่องคุยได้แบบไหลลื่น
ส่วนพลอยดูง่วงมาก
พลอยไม่ง่วงค่ะ
อ๋อไม่ง่วง
เมื่อเช้าแค่ตื่นมาประมาณตี 4ตื่นมานั่งสมาธิประมาณ20นาที
นี่พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
เสร็จแล้วต่อด้วย cardio ประมาณ30นาทีแล้วก็เล่นกล้ามท้องประมาณ80นาที
อันนี้พูดเล่น
แล้วก็ลุกไปอาบน้ำแต่ว่าไม่แปรงฟันแล้วก็ออกมาเลย
นี่แปลงยัง
ยัง
เพราะฉะนั้น
นี่คืออะไรให้นั่ง
นั่งเนี้ยเหรอเชี่ยแม่งแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยอ๋อเราสัมภาษณ์กันตรงนี้เหรอเชี่ยแม่งรายการแม่งโคตรเบียว
ไม่รู้
<laughs> เอาเลย
ว่าเบียวนี่เป็นศัพท์ที่แบบ
เบียวเหรอ
เบียว
รู้ไหมว่าคำว่าเบียวแปลว่าอะไร
ไม่รู้อะดิ
เบียวอ่ะเบียวคือเวียด
เบียดอะ
อ๋อเหรอนึกว่ามันแบบ คู เพราะก็คิดว่าการที่เราอยู่ตรงนี้ค่ะมันก็ค่อนข้างต้องใช้แบบ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพื่อ
ให้เราแบบอยู่ในวงการต่อไปได้ เราต้องมีความพยายาม เราต้องตั้งใจ acting อะไรเงี้ย
อ๋อครับ เพื่ออะไรวะ
โอเค ขอคำถามพี่เติ้ดเลยค่ะ
เออ
ตอนนี้คือ
เอาจริงว่าตอนนี้ไม่มีคำถาม
ได้ยินมาว่าทุกวันพุธอะ6 โมงพี่เติร์ดก็จะกลับบ้านแล้ว
6 โมงเย็นหรือ6 โมงเช้า
6 โมงเย็นวันพุธพี่จะกลับบ้านเร็ว
โมงเช้า เพราะอะไรเหรอคะ
เพราะกลับไปหาภรรยา
แค่วันพุธ
ทำไมต้องวันพุธ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะมันงานมันยุ่งมากแล้วมันปนกันระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องกับแฟนกับเรื่องการงานน่ะมันปนกันมั่วมากจนมันไม่มีเวลาแล้วเราก็แบบ
อายุ่งมาก กับ relationship อ่ะ ต้องมีอย่างน้อยอ่า
พี่เหว่งก็คอยบอกด้วยเพราะพี่เหว่งก็หาจิตบำบัดมาเขามีปัญหาคล้ายกันเขาทำงานอยู่ด้วยกันเขาก็มีภรรยาเหมือนกันมีลูกมีเมียอย่างเงี้ยมันก็มีการทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าแบ่งเวลาไม่ถูก
อ่า ค่ะ มันแบบว่า
แฟนพี่ทำงานที่บ้าน
อืม
อ๋อ
ใช่แล้วมันก็แบบอีลุงตุงนางไปหมดพี่ชอบอยู่บ้านแฟนพี่ก็ชอบอยู่บ้านแหละแต่ว่าเขาทำงานที่บ้าน
แต่เขาอยู่บ้านตลอดไงเขาก็อยากออกไปบ้าง
อยากออก
ใช่แล้ววันนั้นวันหยุดเราที่เราอยู่ที่บ้านอ่ะเราอยากอยู่บ้านแต่เขาอยากออกไปกับเรา
อยากอยู่บ้าน ออกอ๋อเข้าใจ
แบบไป spend time อะไรข้างนอกครับโอ้
ใช่
เสมือนท้องฟ้าวิปริต
เอาน้ำลำไยมาเพิ่มให้น้องหน่อยพี่ว่าเริ่มได้ที่อะเริ่มสนุกแล้ว
ค่ะขอต่อเรื่องที่แบบว่า
ถึงไหนแล้วเนี่ย
คุย
ก็เขาอยากออกบ้านแต่พี่อยากอยู่บ้าน
เอาบ้านใช่
นั้นแต่ว่าพี่ก็ไปอยู่ดีเพราะว่าพี่เข้าใจว่าเหมือนเราไม่มีเวลาให้เขาอะแต่ว่าเวลาเราออกไปเราก็ทรมานเพราะเราอยากนอนอยู่บ้าน
ก็เป็น
อืมมันเหนื่อยอะเนาะทางอาทิตย์
เราอยากพักผ่อน ใช่แล้วก็คุยกับหมอด้วยคุยกับพี่เหว่งด้วยแล้วก็มันตั้งกฎเป็น house rule ในบ้านได้เหมือนเราสร้างเวลาเพิ่มเติม เช่นแบบทุกวันพุธกลับเร็วนะไปกินข้าวกับเขาหน่อย
อ๋อ
คือเป็นวันที่ fix เลยอย่างน้อยวันพุธ
อ๋อ
ใช่
คือ fix
ส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะถ้าตอนกลางวันเนี่ยออกไปข้างนอกตอนคืนเราก็พักอยู่บ้านถ้าตอนกลางวันอยู่บ้านตอนคืนเราออกไป drink กันได้
อืมก็ดีนะ
แล้วว่าความเหนื่อยมันเวลาเราออกไปกับเขาเราจะ happy มากเลยเพราะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราก็ได้พักแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีความสุขกับเวลานั้น
แสดงว่าไปคุยมาแล้วก็คือ work ดีขึ้น
work ครับอย่างน้อยมันก็จะรู้ key หนึ่งที่เขาบอกว่าการใช้เวลาด้วยกันน่ะปริมาณมันเป็นเรื่องรอง
อืม
อ่าฮะคือ quality สำคัญ
quality สำคัญ
อุ้ยโดนอ่ะโดนใจอ่ะ
ต่อให้มันมีน้อยใช่ป่ะแต่ถ้าเกิดช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วแบบโหแม่งสร้าง core memory เลยแบบมันดีมากเลยอ่ะนี่คือยอดเยี่ยม
อ่าอ่า
ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำที่ดีสำหรับคนที่แบบมีคู่หรือว่ามีปัญหา
ถูก
ถ้ามีปัญหาเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยช่วยได้
กันหรืออะไร
house rule มันช่วยได้หลายอย่างเลยนะเพราะทุกคนสุดท้ายทุกคนต้องมีเวลาส่วนตัวเป็นของตัวเองไงโคตรดีฟเลย
ซึ้งปะ โคตร deep เลยอ่ะอยากมี
เสียตรงที่นั่งนี่แหละ
โอเคเราเดิน เอ้ยยังไม่ได้เดินไปลานจอดรถเลยนะ
ฝนจะตก
โหหัวเปียกหมดเลยนะ แล้วถ้าเปียกแล้วไม่ต้องเข้าแล้วพี่ว่าก็ถ่ายตอนฝนตกเนี่ยแหละ
แซวเล่นแซวเล่น
เอาก
อ๋อขอโทษครับ
็
กล้องอยู่นู่นกล้องห้วยไล่เหรอ
กล้องสหรัฐมั้ง
เฮ้ยกล้องปิยะไง
กล้องการุณ พี่ยังไม่มีลูกหรือว่าพี่ plan ที่จะมีลูกไหมคะ
จริงๆตอนแต่งงานกับแฟนเราคุยกันว่าเราไม่อยากมีพอเมื่อวัยผ่านไปมันก็เริ่มกลับมาคุยกันบ้างว่าอยากไหมแต่ว่ามันยังเหยียบขาไปในฝั่งที่ไม่ค่อยอยากอยู่เพราะว่าตรงนี้เราก็
เริ่มรู้สึกอยาก
happy ดีเราก็มีหมา2ตัวเป็นลูกเรา
ค่ะ อ๋อพันธุ์อะไรคะ
ยอร์กเชียร์ครับ จริงว่ายอร์กเหรอเฮ้ยพูดจริงดูรูปหน่อยได้เปล่า
หนูเคยมีหนูเคยมี
อ้าว ไปแล้วเหรอ
อยู่กับแฟนเก่าอยู่กับแฟนเก่า
อุ๊ย นี่ตัวแรก
อ๋อ
เดี๋ยวให้ดูอีกตัวนี่ตัวที่สองนี่ดู
เออน่ารักอ่ะของหนู
น่ารักมาก
อยู่อย่างเงาเงาเราคงจะได้รู้
ก็เริ่มอยากมีลูกมากขึ้นแต่ก็ยังเหยียบขาครึ่งๆอยู่ว่ามีหรือว่าไม่มีดี
เปลี่ยนไปทางไม่มีมากกว่าเพราะเรารู้สึกว่าตรงนี้เราก็ happy ดีเวลาเราจะไปไหนมาไหนอะไรเงี้ยมันก็สะดวกกว่าอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามีลูกเนี่ยเราจะไหวไหมเพราะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
งานเราก็ยุ่งอยู่เหมือนกัน
ไม่แต่ว่าแบบอะอยาก
อยากมีไหมคุณอยากมีไหม
มีลูก
ถึงไหนละ
คนสิใจเย็นหมายถึงว่าในอนาคตอยากมีลูกอยู่แล้ว
อ๋อแล้วพ่ออยากมีลูกไหม
อืมหนูยังไม่มีแฟนเลย
ตอบไม่ตรงคำถามคือรู้แล้วว่าอยากมีแฟนแต่วันนี้ถามว่าอยากมีลูกไหม
มันต้องแล้วแต่ ไม่มันต้องแล้วแต่สามี หนูก็อยากมีนะ
อยากมีนะ
ชอบเด็ก
ใช่เขาชอบเด็กมาก
แต่ก่อนพี่คิดแบบนี้จนเราเริ่มเข้าใจว่าเด็กมันโตนะเว้ยถ้าเรามีลูกเพราะเราชอบเด็กอ่ะพี่คิดว่าแบบต้องคิดลึกๆหน่อยว่าหลังจากนั้นมันจะยังไงเพราะมาพร้อมความรับผิดชอบ
ลอง commitment อ่ะ
อันยิ่งใหญ่
ใช่คือเขาไม่ได้อยู่กับเราแค่แบบปีสองปีเขาอยู่กับเราแบบ
ใช่
ยาวเลย
แล้วตอนพี่มีหลานพี่ก็รู้สึกว่าแม่ง complete ว่ะ
อ๋อแล้วถ้าหลานโตปุ๊บ
ก็ให้พ่อแม่มันดูแลเลย แล้วพอมีหมาเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยนี่ไงลูกเรา
ค่ะ ห้องหนูเป็นลูกพี่ได้ปะ สวัสดีค่ะพ่อ
แบบแฟนขี้แกล้งใน TikTok
เห็นแฟนขี้แกล้งใน
อ๋อ
TikTok แล้วเรา
ค่ะพี่หนูเห็นว่าแฟน พี่ตั๊ด
แฟนพี่ที่แกล้ง
ใช่
ใช่ไหมคือแกล้งจริงหรือแกล้งคอนเทนต์คะ
ตอนแรกเขาไม่ได้ขี้แกล้งนะแต่เหมือนพอเริ่มทำ TikTok แล้วเขาคงสนุกมั้งเหมือนแบบเวลาเข้ามาเขาก็ถ่ายอะไรบางอย่างอยู่แล้วอะแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยหลายๆทีแบบมันมีไอ้ฟิลเตอร์เนี่ยพี่ตกใจมากเลยพี่โกรธนิดหน่อยด้วยตอนนั้นอะ
กดด้วย
โกรธนิดหน่อยฟิลเตอร์ที่แบบเหมือนหน้าเป็นแผล
อืมอืมอืม
อ๋อที่โดนชก
อ๋อผู้หญิงท
ที่ทำมันเหมือนแบบโดนทำ
เออถ่ายแล้วเขาส่งไลน์มาให้พี่แล้วพี่ก็ตกใจเป็นไรรีบโทรไปอะไรอย่างเงี้ย
นึกว่าเป็นจริงอะไรจริง
เออ ตาไหลเลย แล้วก็รู้สึกแบบตกใจ
เป็นห่วง เป็นห่วงเขามาก
แบบเฮ้ยอะไรวะทำไมแบบเหมือนโดนทำร้ายมาเลย
ำไม่ซูมดูหน่อยเหรอว่าแบบ
มันเกาะหน้าหรือเปล่า
มันดูไม่ออก เอ้นี่ถามกูโง่ปะเนี่ย
หนูรู้ละ
เขาบอกว่าทำไมไม่ซูมดูหน่อยอีโง่เนี่ยใช่ไหมเธอเซ็นเซอร์อีโง่อยู่
ทำยังไงให้รู้สึกแบบ รักกันอะไรตลอดเวลา คือเข้าใจว่าเจอคนที่ใช่แล้วมันก็จะใช่ไปหมด relationship มันดีอยู่แล้วแหละ แต่หมายถึงว่ามันก็ต้องมีความพยายามที่จะแบบว่าปรับตัวเข้าหากันหรือว่า accept ข้อดีข้อเสียกันบ้างเพราะ
อันนี้เป็นไรบ้าง
อันนี้นะ
ไม่ได้เป็นอะไร ถามเผื่อคนดูเขาก็อยากรู้เพราะพี่
ก็ถ้าอยากรู้ก็โทรไปหาพี่อ้อยพี่ชอตพี่อ้อยพี่ชอตได้นะคะ จริง
ไม่ใช่
เพราะเราเข้า
คือถ้าดู
เองไม่รอด
โอ้ ยไม่ใช่ เพราะว่าชอบพี่เติร์ด
ไอ้มิ้น
ชอบพี่เติร์ด deep talk มาก
ก็คือถ้าเกิดว่าทำยังไงว่ามันต้องปรับตัวมันต้องอะไรอย่างงี้มันมีเรื่องจิตวิทยาด้วยพี่เจอหมอเจอ
ค่ะ ให้ประคองอะไรยังไงบ้าง ค่ะ
therapist อะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรามีแฟนอะทุกคนไม่ควรเหยียบขาว่าเราจะต้องอดทนนะเหมือนในงานแต่งแล้วผู้ใหญ่ชอบบอกว่าต้องอดทนนะ
อ่ะ
ผิดทุกคนควรจะเป็นตัวเองได้มีพื้นที่ที่เป็นตัวเองแล้วก็มีพื้นที่ทับซ้อนที่อยู่กับเขาเราจะทะเลาะกันบ่อยๆเรื่องเวลา
อ่าฮะ เรื่องเวลา
แล้วแม้แต่การออกไปข้างนอกเราก็อาจจะทะเลาะกันอีกเพราะว่าพี่หน้าเซ็งส่วนเขารู้สึกอยากไปกับเธอมันก็วนเป็นลูปเนี้ยเขาก็จะแสดงความโกรธเกรี้ยวใส่พี่แล้วพี่ก็จะแบบไม่พูดอะไรเราก็ทะเลาะกันว่าเราไม่ได้พูดอะไรเลยแต่จริงหน้าแม่งออกหน้าแม่งเซ็ง
ค่ะ อ่ะอย่างนี้
เข้าใจ
อืม
มันเลยทะเลาะกันตลอดสุดท้ายแล้วอะหมอเขาบอกว่ามีวิธีแก้ลูปเนี้ยลูปนรก2อย่างคือ1คือระเบิดลูปนี้ทิ้งด้วยการเลิก
ค่ะ ค่ะ
อ่
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกคนมาจากคนละครอบครัวฮะ
า อืมก็กลับไปใช้ชีวิตกัน
อ่าฮะ
ใช่ลูปนี้หายไปเลย
ค่ะ
เออ
ไกลลูปนึงก็คือทำลายลูปนี้แต่ยังอยู่ด้วยกันอยู่
อ่า
หมอเขาก็เขาพอดกราฟเลยสุดท้ายแล้วว่า
ทำเป็นกราฟเลยเหรอ
สิ่งที่เฟิร์นแสดงความเกรี้ยวกราดใส่เราอ่ะมันก็ถอดรหัสออกมาสิ่งที่เขาทำคือความเหงา
อืม
แต่เขาแสดงออกมันมาด้วยความโกรธ
อ่ะ
เราไม่ได้แสดงอารมณ์เราจริง ๆ ออกมา
ค่ะหรอคะ
ทำไมหน้าเซ็งแบบนี้ออกมาด้วยกัน
อ่าอ่า
จริง ๆ เหงา
อืม
แล้วเราก็แบบเชี่ยตอนหมอวาดออกมาแล้วเขียนออกมาเป็นเหงานี่คือแบบเยเค
แล้วเขียนออกมาเป็นเงาอ่ะ
คัดนะน้องเดี๋ยวคัดตรงนี้ออก
เมื่อกี้กำลังจะสวยแล้วอะเมื่อกี้กำลังจะสวย จริงเหรอคะที่พี่ไม่มีโต๊ะทำงานที่ออฟฟิศ
จริง
ทำไมอะพี่แบบบริษัทพี่รวยออก
ๆไม่รวยนะคนเข้าใจผิดนะพี่แค่ทำเป็นรวยติดแกรมแต่ไม่ได้รวย
ติดแกรมติดแกรม
ไม่มีโต๊ะเพราะอะไรคะ
ไม่มีโต๊ะเพราะว่าน้องมันนั่งไง ที่มันเต็มเห็นไหม
เหรอ
แล้วพี่ไม่ต้องตรวจงานในคอมอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอคะ
ขึ้นไปข้างบนสิมันมีห้องตรวจงาน
อ๋
อ๋อ
สงสัยเหมือนกันมีห้องตรวจงานแต่ไม่มีห้องกูนั่ง
อ
เดี๋ยววันเกิดพี่หนูซื้อโต๊ะให้
<laughs> ห้องมันเต็มอ่ะ
เดี๋ยวหนูซื้อตึกให้
โอ้ไม่เอาว่ะ
มึงซื้อให้กูก่อน
แต่ว่าแต่ว่า
แต่ว่า
แต่ว่า เวลาพี่ไปดื่มกับพี่เหว่งพี่เหว่งเขาจะกลับบ้านยากค่ะพี่ต้องเป็นคนพา
ค่ะ
ติดลมไง
กลับ
อ่าแล้วติดไฟได้ไหมอ่ะ
ไม่มีนะ
ตอบไม่ต้องตอบ
เล่นมือถือแล้วกัน
มันใส่ร้ายอีกแล้ว
ใช่ละ ส่วนใหญ่เวลาเราออกไปดื่มกับพี่เหว่งนั่นก็คือมันไม่ได้ตั้งใจจะไปดื่มส่วนใหญ่มันเป็นการแบบปาร์ตี้ของเพื่อนๆ
แต่พอเริ่มแล้วปุ๊บ
คือมันตีก่อนออกไปอ่ะพี่กับพี่เหว่งเราจะระบุเวลาไว้วันนี้นะ3 ทุ่มนะ
สามทุ่มคืออะไรเริ่มหรือกลับคะ
3 ทุ่มกลับตั้งเวลาไว้แต่ว่าพอเครื่องติดอ่ะ
เลิก
เขาจะไม่กลับปัจจุบันพี่จะคำนวณไว้เลยไงถ้าเราบอก3 ทุ่มอ่ะจะได้กลับ5
บวกไปอีก
ก็คือบอกไว้เลย 2 ชั่วโมง
สองเลยเหรอ
บวก2
แล้ววันนี้เรายังไงดีคะ
ก็ได้ก็เดี๋ยว
ไม่คือถ้าเราสามคือ
ดิ้งต่อได้ พี่ไม่ใช่พี่เหว่งนะนี่พี่เติร์ด
เออพี่เติร์ด
คือแบบถ้าเนี่ยมา
เซิร์ช
เดี๋ยวอันนี้แค่
ติดแซว
นอกจากพี่เป็นอินฟูแล้วพี่เคยเป็นศิลปินมาแล้วในระยะเวลา12 ชั่วโมง
ชื่อวงอะไรฮะ
พี่มีวงเลยเหรอพี่มีวงเลยเหรอ
พี่ออกกับค่ายยับนะเว้ยคือมันที่งานฟูมีนี่แหละพอดียับเขามาแบบช่วยงานเยอะแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยพี่เหว่งพี่เติร์ดแบบออกกับผมสักซิงเกิลได้ไหมก็เลยไปทำเพลงที่แบบเป็นวันเดียวหมดเลย
อ๋อ ค่ะ
เราชอบไหมคะเป็นนักร้อง
พี่ชอบ
เพราะพี่เขาเคยประกวด
ใช่ประกวด AF มาก่อน
เออ
ประกวด
รุ่นเดียวกับพี่ว่าน
F2 ใช่ใช่
ใช่ไหม
แล้วก็ตกรอบ
แม่หนูโหวตให้พี่ตลอดเลย
กูตกรอบ
อ๋อสงสัยจำผิด
ไม่แล้วตกรอบแบบไหนรู้ป่ะอ้าปากปั๊บแล้วเขาบอกให้ไปเลยเธอยังพูดเธอไม่เต็มเลยแม่ง
อ๋อเหรอ
เชิญค่ะอย่างนี้เลยพี่เลยมาอีกวันรุ่งขึ้น
รอ
มาอีกรอบเหรอคะ
<laughs> อยากเป็นนักร้องจัดเราก็มีเพื่อนเป็นศิลปินเป็นอะไรเยอะใช่ป่ะแล้วพอเราโตขึ้นเราก็เริ่มรู้ว่าไม่มันไม่ไหวมันใช้ชีวิตแบบนั้นไม่ไหว
อืม พี่ชอบเบื้องหลังมากกว่าเหรอสรุป
ไม่ชอบพี่ชอบนอนอยู่บ้านเฉยๆมากกว่า
เหรอ
จริงชอบเหมือนกันพี่เติ้ลมองว่าการผิดพลาดคือเรื่องปกติ
คำถามแบบชิงมงมาก
อ่า เพราะว่าเด็กๆสมัยเนี้ยบางทีแบบไม่กล้าทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นเพราะเขากลัวที่จะแบบว่าผิดพลาดอะไรเงี้ยอยากจะแบบให้แบบคำแนะนำ
อ๋อ ปัจจุบันโลกเราอ่ะมันจะมีขาวกับดำสมมติว่าเราเป็นคนที่แบบทำอะไรดีๆมาตลอดเราก็จะถูกมองว่าสีขาว
โอเค
วันหนึ่ง พลาดอะไรนิดเดียวปึ้ง
ดำเลย
ดิ่งลงไปเลย ตอนนี้ปัจจุบันมันเป็นอย่างนี้ เราไม่ได้บอกทุกคนนะ เพราะว่าด้วยชุดความรู้ใหม่ๆ มันเข้ามาเยอะในโซเชียลใช่ปะสมมุตินะพี่ยกตัวอย่างเรื่องการบูลลี่ ถ้าย้อนกลับไป 5 ปี 10 ปีมันจะไม่มีใช่ปะ
ไม่เยอะเท่านี้
ใช่ใช่
อืม
เราก็บูลลี่กันแต่เราไม่รู้
บูลลี่คือแซวอ่ะอืม
มันคือแซวเล่นกัน
แซวเล่น
คราวนี้ถ้าเกิดว่าอย่าง gen พี่อ่ะมันก็เกิดมาจากที่แซวกันแรงมากใช่ปะ
แซวกันแรงแล้วไม่มีใครโกรธอะไรอย่างนี้
แล้ววันหนึ่งอยู่ๆมีชุดความรู้นี้มา แล้วเสร็จเราก็แซว เหมือนเดิม
เออ
พี่เคยโดนแล้วในสื่อ
แต่ผลมันไม่เหมือนเดิม
ผลมันไม่เหมือนเดิมมันโดนด่าจนเละเป็นขี้เลย
ใช่
กลายเป็นคนเหี้ยเลยอ่ะ
อืม
ซึ่งในความเป็นจริงอ่ะเราเติบโตมาในเจนนั้นไงความจริงเราพร้อมจะเรียนรู้นะเว้ยถ้าน้องๆบอกเราดีๆอะไรเงี้ย
ใช่บอกอะไรอย่างนี้
ตอนเนี้ยมันตึงไปหมดพูดนี้จะโดนไหมทำอย่างนั้นจะดีไหมมันกลายเป็นว่าแบบมันไม่เหลือพื้นที่ความผิดพลาดความจริงถ้าเกิดว่าเราทำอะไรบางอย่างที่มันไม่ถูกต้องแต่เราไม่ได้รู้ตัวแล้วถ้าเกิดว่าชี้แจงเราดีๆอ่ะ
ต้องปรับปรุง
ก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็เอามาใช้เพราะว่า
ใช่ใช่ ใช่คนเรามันก็พัฒนาตัวเองไปทุกๆวันปะ
อืม
โลกเรามันสีเทานะฮะ
บอกไม่มีใครเก่งของแม่มึงหรอก แฟนออก
เห็นไหม ไม่ตัด
อันนี้พูดเล่น
เป็นเพลง
อ๋อมันเพลง
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงหรอก
ไม่มีใครเก่งเท่าแม่มึงหรอก
ไม่มีใครดีเท่าแม่มึงหรอก
เขาบอกว่าพี่เนี่ยอยากปล่อยให้วัดเทพลีลาโต
โพงามโต
พุทธศาสนาจะได้เจริญรุ่งเรือง
ไม่เขาอะอยากให้เทพโพงามโต
ใช่ ไม่พุทธศาสนาวงการตลกจะได้เฮฮา บริษัทพี่ชื่อ So Good Entertainment
พี่อยากให้บริษัทโซกู๊ดรายการของเทพลีลาเนี่ยโตขึ้นเองโดยธรรมชาติ
ทำไมมันเป็นต้นไม้เหรอ
เนี่ยเราก็ต้องรดน้ำมัน
หมายถึงว่าอยากให้สามารถรันได้โดยไม่มีพี่อย่างนี้เหรอคะหรือเปล่า
ยังไงอะคะ
อ๋อใช่ความจริงพวกเราก็ต้องคิดไว้เรื่องนี้เหมือนกันนะพี่เชื่อว่าทั้งนักแสดงก็ตามหรือว่าใช้ตัวเราเองทำงานอะแล้ว
คิดอยู่
active ไงอันนี้ active income
วันหนึ่งแบบเราหยุดขึ้นมาแล้วรายได้มันก็หายไปอะอย่างทรงเพียบเปิดอีกบริษัทหนึ่งที่มียกกำลังแล้วก็ทำงานฟูมีเฟสเดี๋ยวมีภาพยนตร์เดี๋ยวจะมีทำหลายๆอย่างเนี่ยขายของด้วย
เออ
merchandise ต่างๆไอ้เกมคำต้องห้าม
อ่า
พี่พยายามจะแตกขาอื่นๆที่มันไม่ใช่ media อย่างเดียวพี่ก็พยายามจะทำให้มัน run ไปด้วยระบบด้วยสมมติช่องเทพลีลาวันหนึ่งขาอื่นๆมันไปได้แล้วที่ไม่ได้ใช้ตัวเราอ่ะพอมันเติบโตได้น้องๆมันก็มีที่เปิดเติบโตเพิ่มใช่ไหมบวกกับว่าช่องเทพลีลามันเป็น media ที่เราอยากทำอะไรก็ทำคนไม่ดูไม่เป็นไรกูใช้ passion ลงไปทำแหละตอนพี่เอา HR เข้ามาคนมันเริ่มเยอะขึ้นเราเริ่มทำโครงสร้างบริษัทอ่ะมันไม่มีที่ให้น้องๆโตเลยอ่ะพอวาดขึ้นมาสมมุติเป็นเราเสร็จแล้วลงมาเจอใครลงมาเจอใครแล้วมันตันไปหมดเลยอ๋อ media แม่งเท่านี้จริงๆแล้วไงต่อวะอะไร
หนูไปสมัครงานทำบริษัทพี่ได้ปะอยากลองเรียนรู้เบื้องหลังอยากทำรายการอะไรอย่างงี้บ้าง
ไม่มาเรียนรู้ที่ช่องกูก่อนไหม
เออใช่
เออกูสมัคร
โอเค
เงินเดือนเดือนละ300,000แล้วกัน เป็นไงล่ะ
กลับไปแสดงต่อดีกว่า
เดี๋ยวเราต้องไปเลือกฟิลซิสค่ะ ก็น้องสาวไม่ใช่หรอ
เออถูกแล้ว
ถูก
feel น้อง feel sis ยังไงขอฝากร้านคราฟคาเฟ่สตูดิโอและคาเฟ่บ้านหมีนะคะ ที่มีทั้งคาเฟ่สตูดิโอและอาหารนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อน้ำแถม
แก้วหมี หลังบ้านพี่เติ้ดเองครับที่นี่
อยู่แถวพุทธมณฑลสาย2ค่ะ
ให้พี่เติ้ดฝากผลงาน
ก็ฝากดูช่องปักหมุดชาแนลเยอะๆนะครับแล้วพอเหลือเวลาบ้างก็ลองมาดูเทพลีลายกกำลัง แล้วก็พอดูปักหมุดแล้วเหลือเวลาบ้างนะครับ
ที่ละครหนูจะจบแล้วไม่เป็นไร
มันอยู่ใน Netflix แล้วก็ไปดูรอยรักรอยบาปนะครับน้องสาวคนนี้แสดงเป็นแม่หญิงคนหนึ่งในยุค
ได้
ทองเกลียวทองเกลียว
โบราณ ที่ชื่อว่าทองเกลียว
ถ้าติดขัดอะไรก็สามารถเรียนเชิญไปยกกำลังกับเทพลีลาได้นะคะ
ได้เดี๋ยวเชิญมาเล่น
ไปแล้วยอด engage พุ่งเลยนะ
เฮ้ยพูดจริงพูดเล่น
คู่กันนะ
พุ่งลงอ่ะพุ่งลงอ่ะ โอเคค่ะตอนนี้นะคะเราจะให้พี่เติ้ดนะคะเลือก feel น้องสาวแล้วนะคะก็คือเราจะมีป้ายคำเป็นชื่อพี่เติ้ดอยู่ถ้าพี่เติ้ดเอาใส่หัวคนไหนแสดงว่าพี่เติ้ดเลือกคนนั้นค่ะ
โอเค
หัวพลอยแน่เลย
และคนที่ผมนั้นจะเลือกเป็น feel น้องนั่นก็คือ
พี่เขาชื่อสุดหล่อ
เอ้ยน่ารักอ่ะ
น่ารักมาก
ห้องหนูเป็นลูกพี่ได้ปะ
แล้วก็ตกรอบ
แม่หนูโหวตให้พี่ตลอดเลย ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าน้องพลอยเนี่ยมีหมายอร์กเชียร์เหมือนกับผมครับ
อันนี้คือเหตุผล
ยอกกี้ยอกกี้เหมือนกัน
มันคือ community แล้วยิ่งถ้าเกิดว่ามันเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แม่งคือเรื่องใหญ่เลยนุ้ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะความจริงนะไม่ต้องถ่ายรายการแล้วมาบอกมีหมาอะไรบ้างแล้วก็ให้ได้เลย
ที่ไม่มี
เออ
นะ
เฮ้ยไม่มีหมาก็ผิด
ไม่ผิดแต่ว่าไม่ได้อยู่ใน community ยอร์กเชียร์
อืมเวลาเขาไปเจอเขาคุยกันนะเว้ยแล้วเขามีกรุ๊ปเลยนะ
ใช่ สมมติว่าเราเดินเดินใช่ป่ะตรงที่ที่มีหมาแล้วเขาเอายอร์กมาอย่างเงี้ย
อืม แล้วเข้าไปคุย
เฮ้ยยอร์กยอร์กยอร์กอย่างงี้
เออ
หรอนี่มีสฟิงค์ได้ไหม
โอ้ยไม่ได้
เราชอบขนด้วยเนาะ
community ชอบมันขนมัน
ชอบมีขน
ใช่
ใช่หมานะ
ใช่ค่ะพี่คิดถึงแต่ขนเนี่ยแหละค่ะ โอ้โหแพ้ว่ายอร์กเชียร์เนี่ยแหละ
เฮ้ยโชคดีจังทริคง่ายๆนะสมมติว่าใครที่แอบชอบผู้ชายคนนึงเราก็ไปแอบสืบใน IG เนาะว่าเขาอะชอบอะไรแล้วเราแบบว่าหาอะไรลิงก์กับเขาอะ
โอ้โหต้องไป้สมมติว่าถ้าเป็นหมาเกินไปหน่อยนะมันแพงนะ
โอ อันนี้ดีนะ ไม่อาจจะสิ่งที่มีอยู่แล้วแล้วเอามาโยงกันได้ไหม
คำต้องห้ามเธอชอบเล่นไหมเฮ้ยเราชอบเล่นเฮ้ยเหมือนกันเลย
ไม่ชอบเหมือนกันเลย เอาอันนี้
ที่ B2S ครับและก็ช่องทางออนไลน์ทั่วไป
เออ
วันนี้นะคะไม่ถูกเลือกนะคะเพราะว่าไม่มีหมายอกเชียร์นะคะ ยังไงนะคะฝากทุกคน subscribe ช่องปักหมุด Channel นะคะแล้วก็รายการฟิลแฟนได้ป่ะนะคะใครอยากให้ไปออกช่องพี่เติ้ดหรือว่าอยากให้พี่เติ้ดมาอีกคอมเมนต์มานะคะถ้าหนูไม่ได้เป็นน้องหนูเป็นอะไรอะ
เดี๋ยวพาไปออกเดี๋ยวพาไปออก เป็นน้องทั้งคู่ครับ
อันนี้น้องเลิฟอันนี้น้องเฉยๆน้องเลิฟเบอร์หนึ่ง
โอเคเดี๋ยวไปซื้อยอกเชียร์ละ ไปก่อน
เดี๋ยวขอเดินตรงนี้พี่
เดินไปอ่ะมันจะหลุดออกถนนอยู่แล้วนะ
แล้วก็วน
หมุนลงไปอย่างนี้
เพราะตรงนี้เสียงมันดัง
วันแล้วนั่งไหมนั่งตรงนี้ไหม
ไอ้เชี่ยไอ้กูชอบอ่ะเวียนเทียน ไม่น่าทำไมรู้สึกสงบสงบยังไงไม่รู้